สวัสดีค่ะ จากสวนคนมือบอนชุมแพนะคะ วันนี้จะมาชมไม้สายอโลคาเซียนะคะ อัปเดตนะคะ ตอนนี้ก็อากาศดีนะคะ อากาศสบายๆไม่ร้อนมากเกินไปนะคะ วันนี้จะพาชมน้องโอกินาว่านะคะ ตอนนี้น้องโอกินาว่านี่ใส่ใส่กระถางไม้ ไม้แบบนี้น่ารักน่ารักนะคะ สวยๆเลยนะคะ สามารถยกกระถางไปตั้งประดับสวนตั้งตามกาแฟตามอะไรได้นะคะ ตอนนี้น้องโอกินาวานี้จะสวยทุกต้นเลยนะคะ ไอ้พวกพวกสับมะพร้าวน่ะอ่าไม่ใช่ว่าดินใหม่นะคะ คือเราเติมหน้าดินนะคะ เพราะว่าต้นน่ะ ต้นมันอยู่กับกระถางมานานแล้วนะคะ พอดีนิ่มก็เลยเติมเติมทรายอ๋อไม่ใช่ค่ะ เติมสับมะพร้าวนะคะ สับมะพร้าวกับปุ๋ยคอกนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะพวกนี้ตอนนี้น้องน้องโอกินาวานี่กำลังสวยๆเลยนะคะ อ่า สวยๆเลยนะคะ เออพวกนี้จะเป็นเออตัวนี้จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็สับมะพร้าวเติมหน้าดินนะคะ เพราะว่า ต้นมันอ่ะอยู่มานานแล้วนะคะ อยู่ตั้งแต่เกือบ ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ พอดีมีหน่อลูกอะเพียบเลยนะคะ เพียบเลย แต่ว่าตอนนี้น้องโอกินาวานะกำลังงามนะคะ สวยๆเลยนะคะ งามแล้วค่ะ ตอนนี้สวยมากเลย ตอนนี้ก็ประดับเนี่ยพร้อมที่จะบินแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ กำลังงามๆเลยนะคะ สวยๆเนี่ยทำ ไซส์ฟอร์มยกกอได้เนี่ย แบบนี้ก็ ตั้งประดับได้นะคะ สวยๆเลย นะ เดินไปเดินมาเนี่ยงงในดงโอกินาวาแล้วนะคะ ตัวนี้ นะทำไมคอลูกมันหลายแท้ เนี่ยไม่รู้ทำยังไงถึงจะได้คอลูกมาเยอะอย่างเนี้ย เห็นแล้วตะมันเขี้ยวนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะมันเขี้ยวเลยนะ ถ้าเป็นนิ่มเนี่ยแคะเลยนะเนี่ย ถ้าลูกค้าเนี่ยไม่ ไม่ทักมานะนิ่มก็จะได้รีบรีบทำงานให้เลยนะคะ อย่างเยอะเราสวยมากเลยเนี่ยป้า ทำยังไงเนาะเนี่ย เราจะไปตั้งประดับที่สวนได้เนี่ยเนี่ยตอนนี้นิ่มนิ่มแบ่งปันให้อยู่นะคะ แบบนี้ถ้าใครสนใจจะทักมาได้นะคะ น่าเป็นฟอร์มก่อเลยสวยมากเลยนะคะ งามงามเลยนะคะ แต่ว่าต้นนี้ต้นอยู่กับกระถางมานานแล้วนะคะ เพราะว่า นิ่มก็เติมได้แค่สับนะคะ สับกับปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่า ดินมันก็ จะกินไปเยอะเลย เพราะว่าต้นมันก็กินอาหารไปนะคะพวกนี้ ก็เลยเติมไปนะคะ อย่างที่ต้นมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ กำลังสวยเลยค่ะ สวยไหมคะเนี่ย ฟอร์มมันนะงามงามเลย โอ้ยนี่ขอลูกมาดูขอลูกแม่ แล้วมันขึ้นหลายก็ดอกกระเดี่ยแท้นี่นะ อีแม่อีพ่อ โอ้ แบบนี้มันเคี้ยวนี่แคะได้เลยนะเนี่ย ดูหลายหน่อเลยนี่โอ้ เขียวก็สวยอีกแบบด่างก็สวยอีกแบบ ใช่ไหม ถ้าดูด่างเนี่ยด่างลูกมันจะขนาดนี้นะด่างสวยนะแม่มันก็ขนาดไหนเนี่ยเออแม่มันก็ตามที่เห็นนะคะคือแบบมันก็ติดด่างอยู่นะ อ่าเนี่ยติดด่างอยู่ถ้าด่างเยอะก็จะอย่างนี้นะคะ ถ้าด่างเยอะอันนี้ก็สวยนะด่างเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำไมหน่อยังไม่มาเดี๋ยวก็ตามมาค่ะเพราะว่ามัน โตแล้วมันไซส์แม่แล้วอันนี้ก็เยอะนะคะ ลำต้นนี่ก้างกับลายสวยเลยค่ะเห็นไหมคะ อืมงามงาม สวยไหม หาชมโอกินาวาแล้วนะ สวยๆ อย่างสวยแหละใส่กระถางเนี่ยดูดีมากเลยนะสวยเลยนะคะ ก็นับไปก็เกือบจะ เกือบจะสามสิบนะคะเพราะว่ารวมอยู่ฝั่ง อีกโรงหนึ่งก็มีนะคะอันนี้ ถ้าใครๆก็อยากจะเดินในซอยนี้นะนี่นะ เดินงงในดงโอกินาวานะคะ อย่างสวยเลยค่ะ ช่วงนี้หนาวนี่ไม้ฟอร์มเขากำลังงามเลยนะคะเนี่ย ทางนี้ก็แดดประมาณนี้เลยนะคะ ขอลูกนะโอ้ยใบเนี่ยงามแท้ เนาะ อ่าเนี่ยงามแท้เนี่ย ทำยังไงเนาะเนี่ยเผื่อลูกค้าก็อยากอยากได้ก็แบ่งให้อยู่นะอย่างเงี้ยสวยๆด้วย อนุบาลแข็งแรงแล้วนะคะเพราะว่าต้นนี้ก็ รากทะลุแล้วนะคะเพราะทะลุเยอะแล้วนะคะตัวนี้เต็มแล้วนะ แต่ว่าถ้ากระถางนี้ก็มีตั้งแต่ไซส์สิบสองถึงสิบห้านะคะเบอร์มันนะ แต่ว่าถ้าใครสนใจนะทักมาถามสอบถามได้นะคะถ้าเรื่องการขนส่งนี้ก็ เรามาตกลงกันนะคะเพราะว่ามันเป็นกระถางเบอร์ใหญ่นะคะตัวนี้ หรือว่าถ้ามันดีสุดคือมาเองรับเองก็ง่ายเพราะว่า เอาเอาแบบใส่รถถ้าไม่เต็มก็เอาเพิ่มก็ได้นะคะ <laughs> ไม่ใช่แจกฟรีนะต้องมาชมก่อนแล้วก็คือแบ่งปันขายนะคะตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้โอกาสหน้าจะพาชมไม้ตัวอะโลคาเซีย เป็นหูช้างขาวกับหูช้างเหลืองนะคะ เดี๋ยวขอปั้นฟอร์มฝังอีกฝังหนึ่งนะคะ ว่ายังไม่สวยเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้นะช่วงฝนมันมันกระทบหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่งามแต่ไป แต่แต่ว่ามื้อนี้นะพาชมตัวโอกินาวาก่อนนะคะ แต่ว่าหม่องนี่งามงามอีหลี ว้ายสวยสวยสวย โอกาสหน้าเดี๋ยวพาชมคลิปหน้า ใหม่นะคะ วันนี้พาชมเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า